ส่วนครอบครัวที่ขายลูกชิ้นในจังหวัดสงขลานะครับก็ยังสืบทอดการทำลูกชิ้นปลาปั้นแบบดั้งเดิมนะครับของสงขลามาขายตอนนี้มีเจ้าเดียวด้วยนะครับในตลาดนัดรถไฟวันอาทิตย์ขายแค่4 ชั่วโมงครึ่งก็หมดร้านเลยครับ สืบทอดสูตรการทำลูกชิ้นปลาปั้นสูตรโบราณของสงขลาในครอบครัวจากรุ่นป้านะครับที่ขายมานานกว่า 30 ปีแล้วพร้อมกับลูกชิ้นทอดหลากหลายเมนูกว่า 40 แบบให้ลูกค้าได้เลือกกันนะครับและเปิดขายเฉพาะที่ตลาดนัดรถไฟวันอาทิตย์เขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับเพียงแห่งเดียวแล้วก็วันเดียวเท่านั้นด้วยครับใช้ลูกชิ้นไส้กรอกแล้วก็เมนูอื่นๆเนี่ยอีกหลายชนิดนะครับรวมประมาณ 100 กิโลกรัมขายหมดในเวลา 4 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นนะครับเพราะว่าลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนนะครับบางครั้งเนี่ยทอดกันแทบไม่ทัน นางสาวกาญจนามัตตทวีอายุ 24 ปีแล้วก็ญาติพี่น้องครอบครัวมัตตทวีครับซึ่งเป็นชาวสงขลาแล้วก็จะแบ่งหน้าที่กันทำนะครับผู้ชายเนี่ยก็ให้เป็นฝ่ายทอดลูกชิ้นทั้งหมดนะครับส่วนผู้หญิงก็มีหน้าที่เป็นฝ่ายขาย2คนแล้วก็อีก1คนเนี่ยทำหน้าที่เสียบลูกชิ้นนะครับเพื่อส่งให้ฝ่ายทอดดำเนินการต่อบางครั้งก็ต้องหมุนเวียนกันไปเพื่อให้ทันลูกค้าครับสำหรับสูตรในการทำลูกชิ้นทอดนะครับได้สูตรมาจากคุณป้าตอนนี้คุณป้าอายุเยอะแล้วก็เลยไม่ได้มาขายครับก็นำสูตรมามอบให้กับลูกหลานนะครับตอนนี้เป็นตัวหลักในการขายลูกชิ้นทอดนะครับมีป้ามาช่วยดูแลอยู่เบื้องหลังด้วย การมาเปิดร้านขายก็มีแต่คนในครอบครัวครับที่เป็นญาติพี่น้องกันหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นธุรกิจในครอบครัวด้วยลูกค้าก็จะรู้จักกันดีครับเพราะว่ามีเจ้าเดียวทั้งตลาดนัดแล้วก็เป็นสูตรดั้งเดิมที่อร่อยด้วยครับ
ร้านก็จะมีพวกปลาปั้นปลาปั้นก็คือเป็นปลาทำมือที่เราทำเองอะค่ะวันละประมาณ10กว่าโลแล้วก็เป็นปลาเมนเอไส้กรอกอะไรแบบเนี้ยค่ะคะกันประมาณ40ชนิด
อืม เราได้สูตรมาจากไหน
ได้สูตรเป็นสูตรของคุณป้าค่ะดั้งเดิมขายมาเกือบ30กว่าปีแล้วค่ะที่ตลาดนี้ใช่
ปกติขายอยู่ที่ไหน
ปกติจะขายที่นี้ที่เดียวค่ะวันอาทิตย์ตลาดอาทิตย์นัดรถไฟของสงขลาค่ะหน้าหอนาฬิกาทุกวันอาทิตย์ค่ะ ใช่อาทิตย์ละครั้ง <chuckles> ค่ะ
ลูกค้าเป็นไง
ลูกค้าเยอะค่ะ ก็คือขายตั้งแต่7โมงถึงประมาณ10โมงครึ่งจะหมดแล้วค่ะที่ร้านถ้าเป็นเมนูประจำก็ ปลาปั้นนี้จะหมดแล้ว9ครึ่งจะหมดแล้วค่ะลูกค้าจะรู้ว่าหมดเร็วจะต้องรีบมาค่ะ
แล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับใช้วันละ2แกลลอนกว่าๆเลยครับเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดของป้าที่ใส่มะเขือเทศลงไปด้วยครับพอเคี่ยวแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีจากมะเขือเทศนะครับไม่ได้ผสมสีใส่อาหารอะไรลงไปทั้งนั้นเลยครับซึ่งลูกค้าก็ติดใจน้ำจิ้มสูตรพิเศษของร้านด้วยครับส่วนราคาลูกชิ้นทอดนะครับแบบธรรมดาไม้ละ10 บาทแล้วก็จัมโบ้นะครับไม้ใหญ่เนี่ยก็ไม้ละ15 บาทนะครับ ใครสนใจก็ลองแวะไปนะครับต้องไปดักตั้งแต่ตอนร้านเปิดกันเนิ่นๆเลยครับตลาดนัดรถไฟวันอาทิตย์นะครับมีเจ้าเดียววันอาทิตย์ที่สงขลาคุณผู้ชมเปิดตอน 7 โมงเช้านะครับ